สนับสนุนโดย Cat Datacom Connecting Dreams GIGABYTE Thermaltake TT Esport Avexer และ NVIDIA สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมและรายการ The Modder อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ เราก็ได้รับชมกับผลงาน The Modder ไปแล้วนะครับ ทั้งหมด 3 รูปแบบ 3 สไตล์ด้วยกันนะฮะก็คือเราเสร็จสิ้นผลงานไปแล้วทั้งหมด 3 เครื่องนะครับ มาในสัปดาห์นี้ก็ถึงคนที่ 4 แล้วครับ ซึ่งต้องบอกว่าสำหรับคนนี้ครับ มาพร้อมกับรูปแบบของ Scratch Build นะฮะหรือว่าการสร้างเคส Computer ใหม่ทั้งหมดนะฮะก็คือไม่ได้ mod จากตัวเคสเดิมครับ เป็นการสร้างใหม่ทั้งหมดเลย ซึ่งจะน่าสนใจแค่ไหนไปติดตามชมกันเลยครับ
ชัยพจน์ คาวสุดชื่อเล่นชื่อพจน์ครับ โปรเจกต์ที่จะลงใน The Modder นะครับ เป็นโปรเจกต์ที่ผมก็ไม่เคยทำเหมือนกัน ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างเรียกได้ว่างานใหญ่สำหรับผม คือเริ่มจากศูนย์ ทั้งตัวเคสไม่ใช่เคสที่เราใช้มา mod กันที่มีตามตลาดทั่วไป ผมต้องการ เคสที่ไม่มีอะไรเลย แต่ผมจะทำให้มันมี โดยที่ เคสตัวนี้ที่ผมคิดไว้คือใช้แผ่นอลูมิเนียม ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของการออกแบบนะครับ รายละเอียดของมันจะเป็นยังไงบ้าง เรามองเงี้ยเรามองไม่รู้หรอก ฉะนั้นมันจะต้องไปขึ้นงานจริงๆ ตัดจริงๆ แล้วก็เอามาดัดกันดูครับว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง แล้วก็ชิ้นส่วนก็จะมีพวกนี้ เป็นตัวยึดฮาร์ดดิสก์ ตัวยึด SSD แล้วก็โลโก้เคส ยึด power supply นะฮะก็จะอยู่ในนี้หมด อลูมิเนียมเนี่ยความหนาก็ประมาณ 4 มิล ซึ่งหาได้ตามตลาดทั่วไป ที่ผมวางไว้คือการใช้แผ่นอลูมิเนียมแล้วมาดัด เราออกแบบเสร็จแล้วอ่ะเราจะต้องตัดตัวเหมือน demo มาก่อน แต่คราวนี้ การตัด demo เนี่ยซึ่งมันต้องขึ้นขนาดจริง ซึ่งผมว่า ไม่ใช่แนว ผมก็เลยไม่ขึ้น ผมก็เลยทำเลยแล้วก็อิงจากแบบตัวมาตรฐานที่เรามีนะครับ ว่าคิดว่ายังไงก็คงพลาดน้อยอะฮะ ก็เลยลุยเลย ก็คือตัดอลูเลยไม่รอแล้ว หลังจากเราวาดแบบเสร็จแล้วก็คือการตัดหรือคัด CNC นะครับ ขั้นตอนการตัดเนี่ยต้องใช้เวลานานมาก อันนี้เขาเรียกดอกตัด 90 องศา คือถ้าหัวเวลาเราลงไปนะครับ แล้วมันบิ่นหรือ มันงอเนี่ยครับมันจะใช้ไม่ได้แล้ว ซึ่งดอกเนี้ยแพงมาก นะครับ ระยะเวลาในการตัดก็ประมาณ 1 วันเต็มๆนะครับ กว่าจะได้มา 1 แผ่น อันนี้คือดอกตัด นี่ดอกตัดนะครับ อันนี้ที่หักแล้วนะครับ คือมัน ใช้เวลานานนะครับ แล้วก็ต้องมีน้ำหล่อแบบนี้ตลอด ซึ่งการตัดเนี่ย มันกินเวลานานนะครับ แล้วคนต้องยืนเฝ้าตลอดครับ ด้วยเคสตัวนี้ครับ ผมตั้งใจทำพิเศษนะครับ ตัวนี้ก็คือ ทำเพื่อ The Modder นะครับ ก็คือจากวัสดุที่ผมเคยเห็นเนี่ยที่ผมทำเนี่ยจะเป็นอะคริลิกแปรรูปทั้งนั้นนะครับ เป็นเคสหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่ในนี้จะเป็นอลูมิเนียม ทั้งตัวเลยครับ แล้วก็1แผ่น ดัด ทีเดียวนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่อยไปดูกัน อลูมิเนียมตัดยากครับ เพราะว่ามันเป็นความหนาถึง 4 มิล แล้วก็ช่วงรู taper รู taper คือการฝังหัวน็อตไม่ให้นูนขึ้นมาบนเนื้ออลูนะครับ ตัวนี้จะเจาะยาก เพราะว่า ถ้าเราจะใส่ให้น็อตให้พอดีเลย ใส่เข้าไปให้ล็อกพอดี เราจะต้องใช้เวอร์เนียวัด ซึ่งต้องเป็นมิลลิเมตรเลยครับ นิดเดียวก็ไม่ได้ มันมีปัญหาตรงช่วงตัดครับตอนตัดดอกไม่คมครับ มันจะเป็นขุยหมดเลย ซึ่งเสียไปส่วนหนึ่ง ก็เสียเข้าไปประมาณเกือบไม่ถึงครึ่งแผ่นครับ แต่ก็เริ่มใหม่แล้วก็เปลี่ยนดอกใหม่รันใหม่ก็โอเคครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ตัดออกมา อันนี้เป็นชิ้นส่วนของตัวปิด power supply นะครับ ถือว่าตัดออกมาก็ค่อนข้างน่าพอใจเลย ครับตอนนี้ก็ตัดเสร็จแล้วนะครับยาวอยู่ประมาณ 1.4 เมตรนะครับจะมีหม้อน้ำ4ตอนนะครับ2ข้างนะครับที่เหมือนกันตรงกลางจะเป็นวางเมนบอร์ด นะครับแล้วก็มีที่ใส่วัดรอบ ตัวเก็บสายแล้วก็ตัวใส่ฮาร์ดดิสก์ SSD อะไรเงี้ยนะครับตามส่วนไปปัญหาที่เกิดอันต่อมาเนี่ยคือตัวใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับ มันยัดไม่ลง อันนี้กะผิดไป <laughs> ก็ต้องไปแก้กันขั้นตอนต่อไปครับ เรามองจากวันแรกเราก็พอใจครับเพราะว่ามันเป็นแผ่นเรียบๆมา มันก็ตรงตามแบบที่เราวาด ครับตอนนี้ก็เรามาอยู่ที่โรงงานของการดัดงานแล้วนะครับคือแผ่นนี้ซึ่งการทำงานการดัดงานเนี่ยจะแม่นยำกว่าการดัดมือนะครับ พูดง่ายๆว่า 100% เลยก็ว่าได้นะครับคือง่ายๆก็คือเรามีแบบมาให้เขานะครับองศา ระยะในการดัด ดัดกี่องศาอะไรแค่นั้นนะครับแล้วก็รอเขาขึ้นเครื่องครับ มันจะดูเหมือนลึกลงไปพี่ จะดูเหมือนมุมป้านเข้าไปอะครับ พี่ตั้งผิดอะ อันนี้มันด้านหน้า ที่มี slope อะครับมันจะอยู่ด้านหน้า อยู่อย่างเงี้ย ถ้าเราดัดมืออะ มันไม่เป๊ะแน่นอนองศาหรืออะไรเงี้ยสองข้างจะไม่เท่ากันฉะนั้นเลยต้องใช้เครื่อง เป็นเครื่องดัด auto ที่สามารถตั้ง auto ได้ดัดกี่องศาอะไรเงี้ยครับ พอเอาไปดัดเอาไปอะไรเงี้ยฮะมันมีปัญหา
อ๋อพับเข้าสาม
ใช่ไหม มันต้องอยู่
นะ
ด้านหลัง ตอนนี้เหรอก็พับผิดด้าน กำลังจะพับกลับอีกด้านหนึ่ง ก็เสี่ยงอะ50-50อะเราก็ไม่รู้ว่า มันจะรอดเปล่า คือถ้าเรา ทำมาหลายๆชิ้นมันก็ยังโอเคอยู่ไง แต่นี่มันชิ้นเดียวแล้วมันห้ามพลาดไงมันเลย กดดันอะ ก็น่าจะโอเคอยู่ แต่ขนาดเดี๋ยวต้องมาวัดดูว่าน่าจะผิดขนาดไปหรือเปล่า ตอนดัดผิดนี่คือคิดว่าคงดัดกลับไม่ได้เพราะว่าอลูมิเนียมนะครับเพราะถ้าดัดกลับปุ๊บเนี่ยมันอาจจะหัก แต่พอมันดัดกลับได้แล้วมันมีรอยนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับเราก็มาทำสีไดสีแล้วก็ขัดกระดาษทรายเพื่อลบรอยตรงนั้น เสียวเลยตอนแรกผมนึกว่าจะดัดคืนไม่ได้แล้ว ผมไม่ได้มองว่าเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดผมมองว่าเขาไม่เข้าใจงานเรามากกว่าและอีกอย่างมันเป็นงานที่เขาไม่เคยทำนะครับมันเป็นชิ้นเดียวเราต้องบอกเขาทุกขั้นตอนครับ ดัดออกมาเสร็จแล้วนะครับผลงานก็เพี้ยนไปจาก แบบที่ตั้งไว้อยู่สักนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็โดยรวมแล้วก็ประมาณ 90% ก็โอเคอยู่ทางร้านเขาคัดให้ผิดด้าน แต่ก็แก้ไขแล้วแต่ก็ยังมีรอยก็ต้องไปนั่งเก็บลายกันต่อไปที่คาดไว้เนี่ยคือมันควรจะลึกกว่านี้ แต่เราคงทำแบบผิดไปแล้วก็คาดการเรื่องแบบ ผิดไปนิดนึง ยึดหม้อน้ำดูนะครับว่าเราสามารถประกอบใช้งานจริงได้หรือเปล่า หลังจากประกอบแล้วก็เดี๋ยวต้องเอาไปเทียบ ดูครับว่าใส่จริงได้ไหมหลังจากเราทำตรงนี้ไปแล้วเนี่ย ตอนเราประกอบเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีไปติดกับจุดยึดตรงไหนหรือเปล่า คือถ้าติดนี้เรื่องยาวเลยครับ ใส่ได้ พอดีครับไม่ติดอะไรฮะแน่นด้วยครับเป็นตัวปรับรอบพัดลมนะครับทั้งสองด้านส่วนหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือการเชื่อมเนื้ออลูมิเนียมนะครับเดี๋ยวจะหั่นให้ดูนะฮะ ด้านนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่เชื่อมเนี่ย ตัวแผ่นอลูเนี่ยตรงกลางเนี่ยถ้าเราใส่ฮาร์ดแวร์ไปหรือหม้อน้ำหรืออะไรเงี้ย มันค่อนข้างหนักก็อาจจะมีผลทำให้แผ่นงอหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องทำตัวนี้เสริมขึ้นมา เดินสายไฟ ใหม่ทั้งหมดเลยครับ จะเป็นแบบไหนก็ อาจจะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้เหมือนตัวสะพานไฟ นะครับซึ่งใช้วิธี กับเดียวกับ เครื่องจักรโรงงานดูแปลกตาดีครับแล้วก็ดูล้ำสมัยดีเข้ากับตัวเคส คือให้เข้ากับตัวเมนบอร์ดตัวนี้ด้วยซึ่งบอร์ดเขาค่อนข้าง มาล้ำสมัยอยู่แล้ว เป็นตัวฐานรองเพื่อที่จะปิด ไม่ให้มือเราโดนฮาร์ดแวร์ แล้วก็เป็นที่วางของพวกคีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์ครับ
สนับสนุนโดย Cat Datacom Connecting Dreams GIGABYTE Thermaltake TT Esport Avexer และ NVIDIA
ปัญหาใหญ่สุดเนี่ย คือตัวเคสที่ไม่สมดุลใส่ฮาร์ดแวร์เข้าไปแล้วมันยังดูแปลกๆ แล้วก็มันยังดูเดิมไปอะครับ ไม่มีอะไรที่มันดูโดดเด่นเหมือนตัวเก่าอะฮะก็แค่มาเปลี่ยนจากวัสดุจากอะคริลิกเป็นอลูแค่นั้นเอง ผมก็เลยคิดว่าน่าจะทำอะไรให้มันน่าติดตามมากกว่านี้ ก็เลยแทนที่ผมจะทำเป็นอลูอย่างเดียว ผมจะทำเป็นฐานโต๊ะด้วย มันใส่แล้วมันยังดูขัดตาอยู่ ก็เลยหาวิธีใหม่ เป็นขาโต๊ะนั่นเอง ก็กลายเป็นเคสโต๊ะไปเลยนะครับรอบนี้ซึ่งจะต้องแข็งแรงนิดนึง เพราะว่าจะต้องรับน้ำหนักทั้งตัวเคส ค่อนข้างจะหนักอยู่ทั้งน้ำทั้งอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับเราก็จะต้องตัด เป็นวัสดุตัวนี้นะครับ คือเป็นเหมือนขึ้นแบบดูก่อนว่ารูปทรงมันจะออกมา หน้าตายังไง เหมือนทำตัวใหม่อีกตัวนึงอะครับ ค่อนข้างยากมากกว่าเดิม แต่เราจะใช้เป็นแผ่นพาสวูดแทน ซึ่งพาสวูดเนี่ย ความหนาจะอยู่ประมาณ 20 มิลนะฮะ พาสวูดดียังไง พาสวูดคือเป็นเหมือนร้านโฆษณาใช้กันครับ เป็นพวกป้ายกลางแจ้ง ซึ่งมันจะทนแดดทนฝน นะครับ แล้วก็ไม่ติดไฟ เอามาใช้เพราะว่ามันมีน้ำหนักเบาด้วย ตัดง่ายด้วยครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่คอย ดามขาเคส แล้วก็ปิดร่องไฟให้ดูแข็งแรงขึ้นแล้วก็ไม่อ่อน ยวบยาไป เจาะ slope มุมมาเพื่อเก็บขอบรูน็อตทั้งหมด ให้ดูสวยงาม ปัดเพื่ออะไรเพื่อให้เงา นะฮะแล้วเวลาเราไปชุบอ่ะ ไอตัวที่เราปัดเนี่ย สังเกตดูนะครับ มันจะเป็นทางเป็น hairline นะฮะเวลาชุบอ่ะปุ๊บมันจะขึ้นเป็นเส้นลายๆคือมันจะได้งานที่แบบ พรีเมียมนิดนึงก็คือแบบ ดูดีอะครับ ทำให้มันดูแบบมีไฟนิดนึง ซึ่งตัวเนี้ย จะเป็นตัวปิด หลังจากเราปิดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเห็นแค่ตัวฐานไฟครับ เราเปลี่ยนโทนได้ครับ คือดูแล้วสีไหนมันเข้ากันสุดเราก็ เอาสีนั้นแหละครับ ไม่ต้องไปปรับเยอะ ตัวนี้จะเป็นกัดร่อง ทำให้เส้นใหญ่ๆนะฮะ เพราะเวลาไฟเข้าร่องเนี่ย เข้าด้านข้างเนี่ยมันจะขึ้นไฟเห็นไหมฮะ แต่คราวนี้เรา จะใช้วิธีซ้อนด้านหลังเพื่อไม่ให้ไฟทะลุไปด้านหลัง เราจะใช้แผ่น mirror สีทองครับ ซ้อนเข้าไปอีกทีหนึ่ง แบบนี้นะฮะ มันก็จะออกมาเป็นแนวนี้ ติดหม้อน้ำ นะฮะ มันไม่สามารถ ยัดหม้อน้ำลงไปได้ ซึ่งตรงนี้คือกำหนดR ในการดัดเยอะเกินไป มันทำให้ติดหม้อน้ำ ใส่ไม่ได้ครับ ก็ โอ้น่าห่วงเลยครับ ตรงนี้ก็อาจจะต้องเปลี่ยนแปลง ขยับหม้อน้ำไปทางอื่น แล้วก็ใส่ทางอื่นแทน จากที่คิดมาว่าตรงนี้ควรวาง detail แบบนี้ วาง power supply วางอย่างนี้ คือเปลี่ยนหมดเลย ต้องมานั่งเจาะรูแล้วก็ แปลง รูไฟทั้งหมดครับผม อย่าง power supply ครับ ตอนแรกกะว่าจะติดด้านหลังตรงกลาง แต่คราวนี้เราเจาะรูไปหมดแล้วเนี่ยมัน พอไปติดจริงๆ มันไม่ได้ นะฮะ ติดพวกฮาร์ดแวร์ที่เราจะเสียบเข้าไปเนี่ยคือติดหมด เราก็ต้องขยับ ซึ่งขยับเนี่ยเราก็ต้องมองอีกว่าถ้าเราขยับมาด้านนี้แล้วอ่ะมันจุดศูนย์ถ่วงเนี่ย ของเคสเนี่ยที่เราจะ concept มันไว้ก็คือเราสามารถ ทำให้มันตั้งได้นอนได้อะไรเงี้ยมันจะทำได้ไหม เปลี่ยนเยอะครับทั้ง SSD Hard Disk ตอนแรกเราทำว่าจะให้มันเสียบออกมาแล้วมันดูแบบ มีสูงต่ำแต่ก็ไม่ได้แล้วก็คือเอาออกหมดเลย แล้วก็เราย้ายไปไว้ด้านหลังหมดเลยครับ ขั้นตอนของการใส่ ฟิตติ้งครับเป็น O-ring ซึ่งเวลาเราทำสีมาเนี่ย เราต้องถอด O-ring ก่อน เพราะว่า ถ้าเราพ่นทั้ง O-ring เลย O-ring อาจจะบวมได้ นะก็เราก็ต้องถอดออกก่อน แล้วก็ค่อยมาใส่ทีหลัง ต้องมานั่งใส่อย่างเงี้ยทีละตัว ฟิตติ้งนี่ก็ของเดิมเนี่ย จะเป็น สีเงินหรือสีโครเมียมนะครับ ซึ่งเราทำการ พ่นมันใหม่ ให้มันมี สีสันมากขึ้นก็คือการเติมสีทองลงไป อันนี้คือ สีเดิมซึ่งอาจจะแบบพ่นมาแล้วรอบนึง ก็จะเป็นทองอ่อนๆอย่างนี้นะฮะ บางคนชอบก็อาจจะชอบบางๆแบบนี้ นะฮะมันก็สวยดีแต่ถ้าเราจะให้เข้มขึ้นเราก็ แบบนี้ก็คือพ่นทับอีกชั้นหนึ่งซึ่งมันจะดู ทองทั้งตัว ฟิตติ้งที่ใช้ส่วนใหญ่จะเป็น 45 90 ครับ แล้วก็เน้นต่อท่อให้ตรงไม่โค้งเยอะเคสตัวนี้นี่เน้นความเรียบหรูครับซึ่งโทนที่ใช้เนี่ยจะเป็นสีทอง สีโครเมียมหรือสีเงินหรือว่าสีดำครับ สี fitting นี่โอเคครับเพราะว่าชอบมากเพราะมันไม่เข้มจนเกินไปครับ fitting จะเป็นของ Thermaltake ทั้งหมดครับซึ่งการทำสีนี้ยากมากครับซึ่งมันเราจะทำไงทำสีไงให้โลโก้ มันยัง อยู่โดยที่ไม่โดนลบไปซึ่งการพ่นก็ไม่ง่ายครับต้องพ่น2รอบ O-ring ต้องถอดทุกตัวครับไม่งั้นเดี๋ยวบวมแน่ๆก็กันไว้ดีกว่าแก้ครับ จะใส่สายไฟซึ่งเป็นสาย24 พิน นะครับเราโมใหม่ทั้งชุดอยากให้มันโชว์ทั้งระบบทั้ง system ปกติถ้าเราใช้เนี่ยเราต่อจาก power supply ออกมานะครับมันก็ เสียบเข้าบอร์ดเลย แต่เราก็เพิ่ม รายละเอียดให้มันนิดนึงผมมองว่าถ้าเราทำงานแนวนี้แล้วอ่ะเราอยากให้มันออกแนวเครื่องยนต์นิดนึง นะครับเราก็ทำให้มันแตกต่าง โดยหาตัวสะพานไฟหรือการเชื่อมไฟแบบใหม่ดูโดดเด่นมากขึ้นครับ ท่ออลูชุดนี้มีความหนาครับหนาประมาณ2มิลได้ ซึ่งการกดแต่ละโค้งเนี่ยใช้กำลังค่อนข้างเยอะแล้วก็ต้องกดทั้งตัวครับถึงจะลง ตัวนี้จะใช้ทั้งหมด2ลูปอันนี้จะเป็นลูปของบล็อก CPU ซึ่งจะแยกกับตัวบล็อกการ์ดจออลูมันมีคนใช้น้อยครับแล้วก็มันแปลกใหม่สำหรับผมด้วย จากปกติก็ท่อทองแดงท่ออะคริลิกผมไม่ได้มองว่าคนเขาใช้เยอะแล้วผมไปจะไม่ใช้นะไม่ใช่ครับแต่ผมมองว่ามันน่าลองไงเพราะว่าอย่างมันมีน้ำหนักเบา แล้วเราสามารถไดสีได้ ซึ่งการไดสีอ่ะมันสวยไงแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องโชว์ ระบบน้ำมากมายนะฮะก็ตรงท่อไม่ต้องไปโชว์มันหรอกครับเราก็ชุบเป็นสีไปเลยดีกว่า น่าจะสวยกว่า หม้อน้ำเนี่ยทีแรกก็คือแบบคิดง่ายๆเลยว่า ใช้หม้อตอนเดียวนี่แหละแล้วเดินลูปน้ำเอาง่ายๆ เพราะว่าผมเจอปัญหาจนไม่อยากทำแล้วอะฮะ แต่คราวนี้นั่งคิดดูแล้วในเมื่อเราทำแล้วก็ ลำบากอีกหน่อยผมก็เลย จับยัด4ตอนเหมือนเดิมครับ แต่จะใช้วิธีแก้ปัญหาตรงอื่นแทนก็คือการเสริมความสูงของ ตัว เคสให้สูงขึ้นเพื่อที่จะวางกระจก นะครับก็คือแก้ปัญหาตรงนี้ ใส่ข้างในไม่ได้เราก็ไว้ข้างนอกเลยครับโชว์มันไปเลย เราก็ใส่4ตอนเหมือนเดิมแต่เราก็ เอาหม้อน้ำออกมาข้างนอก ฉะนั้นเคสมันจะใหญ่ขึ้น สิ่งที่เราแก้ที่มันมีปัญหาเนี่ยก็คือ การใส่กระจกด้านบนเนี่ยจะไม่พอ นะตัวนี้จะสั้นเกินถ้ามาเทียบดูนะฮะรวมกับพัดลมแล้วเนี่ย ตัวพัดลมจะสูงกว่าตัวกระจกผมก็จะเสริมขาตัวนี้ ให้สูงขึ้นอีกเท่าหนึ่งซึ่งมันก็จะพ้นแล้ว มันอยู่ที่การออกแบบด้วยครับ ซึ่งผมอะด้อยตรงที่ผมไม่สามารถออกแบบเป็น 3D ได้ เราไม่สามารถคำนวณทุก ตารางนิ้วได้ว่า ส่วนนี้ต้องอยู่เท่านี้ออกมาแล้วจะหน้าตาประมาณนี้ ผมว่าได้แค่เป็นแผ่นเรียบๆหน้า 2D ต้องใช้จินตนาการนะว่าดัดออกมาแล้วมันจะต้องเป็นรูปทรงแบบนี้ซึ่งเนี่ยครับเป็นจุดที่ผมยังต้องพัฒนาต่อ System ตัวนี้จะทำ เก็บสายนะฮะทุกส่วนเนี่ยให้ดูเรียบร้อยที่สุดเป็นสายถักทั้งหมดเลยเพื่อที่จะเก็บสายให้เรียบร้อย แล้วก็จะมีพัดลมเป่าเมนบอร์ด อันนี้ก็จะช่วยระบายความร้อนอีกทางหนึ่งการเชื่อมสาย power supply นะครับ ที่เป็นตัวโชว์ด้านหน้าซึ่งจะมีพื้นที่ นิดเดียวครับแต่เราจะต้องถอด ทั้งสองตัวนี้ฮะ ถอดน็อตตรงนี้ออกแล้วก็ยกแผงข้างหน้าออกเพื่อบักกรี จอนี่ผมเลือกใช้ตัว ใหญ่เลยครับ35 นิ้วของ BenQ ซึ่งเป็นตัว จอตัว curve ตัวโค้งด้วย นะฮะเพราะว่ามันจะเข้ากับตัวเคสผมพอดีเลย จอผมมันร่วมๆเมตรอะครับ พอวางตัวนี้เข้าไปแล้วมันจะพอดีกับ ทั้งสองข้างตรงหม้อน้ำพอดีมันจะเหมือนมีแบบ จอทัชสกรีนใหญ่ๆนะฮะแล้วก็มีโต๊ะนั่งนะฮะเราต้องการสื่อถึงตรงนั้นครับว่าให้มันดูแบบบนยานอวกาศอะไรประมาณนี้ครับ มันยากตั้งแต่แรกครับที่เราวาดแบบ คือถ้าขั้นตอนแรกพลาดทุกขั้นตอนพลาดหมดครับอันนี้ก็อยากจะแนะนำตรงที่ว่าตอนเราออกแบบเนี่ยครับเอาให้ชัวร์ครับอย่าแบบ ขอไปทีอะไรเงี้ย คือเอาตั้งแต่ขั้นตอนแรกให้ชัวร์แล้วเราค่อยทำดีกว่าถ้าทุกอย่าง เราสามารถออกแบบตั้งแต่ทีแรกแล้วเราไม่พลาดอะเราก็ไหลอยู่แล้วอะครับแต่ตอนนี้มันไม่ไหลเพราะว่าเราพลาดตั้งแต่จุดแรกมันก็เลยกลายเป็นว่าเราทำงานเหนื่อยขึ้น ทำงานลำบากขึ้นทุกส่วนเราต้องปรับเปลี่ยนมัน ต้องพลิกแพลงมัน มันมารู้สึกว่าใช่ตอนที่เราทำสีทุกอย่างแล้ว หรือประกอบทุกอย่างลงไปแล้วแม้กระทั่งตอนใส่ไฟซึ่งผมว่าตรงนี้แหละเป็นจุดเด่นของผมก็คือการ เล่นไฟ ให้ตัวเคสมันมีอะไรมากขึ้นมันก็เลยพอใจตรงนี้ คนที่ติดตามอยู่สำหรับเครื่องนี้นะครับก็ตั้งใจทำมากเพราะว่าเป็นวัสดุใหม่ทั้งหมดผมว่าให้มองตรง โฟกัสตรงการหาของดีกว่าครับเพราะว่าความแปลกใหม่มันอยู่ที่ตรงนี้ครับฝากผลงานไว้ด้วยครับก็ถ้าชอบใจก็กดโหวตกันได้ครับ
จบลงไปแล้วนะครับกับการสร้างสรรค์ผลงานของ The Modder คนนี้นะครับเราก็คงได้เห็นในส่วนของแนวคิด วิธีการเทคนิค และปัญหาของ The Modder คนนี้ไปแล้วนะครับ และแน่นอนครับในสัปดาห์หน้าเราจะได้เห็นผลงานที่เสร็จสมบูรณ์แบบ 100% ครับ และสุดท้ายครับเราก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับ ไม่ว่าจะเป็น Cat Datacom บริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนครับ รวมไปถึงแบรนด์ support นะครับ GIGABYTE Thermaltake TTE Sport Avexer Memory และ NVIDIA ครับสำหรับวันนี้ผมและรายการ The Modder ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ